พระองค์บอกว่าภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจเหมือนมูตรคูถ ดังนั้นเมื่อจิตคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดเนี่ยสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ และนั่นคือภพเกิดแล้ว นะ ดังนั้นทุกครั้งที่เรานึกที่เราคิดเรื่องอะไร นั่นคือความเป็นภพที่แท้จริงที่ถูกต้อง ภพหมายถึงที่ตั้งของจิตหรือที่ตั้งของวิญญาณ รับรู้เรื่องใดจิตไปตั้งตรงนั้น ดังนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่แล้วหลุดไปคิดณเสี้ยววินาทีนั้นร่างกายไม่มีวิญญาณคลองไม่มีจิตคลองถูกต้องไหม เนี่ยนะ ขณะนั้นวิญญาณไปตั้งอยู่ในอารมณ์นั้น นะ พระพุทธเจ้าสอนให้เราทำอะไรละนันทิตัด หรืออย่าให้จิตผูกกับอารมณ์หรือสังวรสำรวมอินทรีย์ ใช่ไหม เราก็เลยดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิม หลักการเป็นอย่างนี้ ขณะที่จิตหลุดไปผู้เจ้าบอกเธอจะเห็นสมุทัยคือเกิด ขณะที่เธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธ กลับมาตั้งไว้ที่กายสักพักหลุดไปอีกเราก็เห็นเกิด พอละความเพลินเราก็เห็นดับกลับมาอยู่ที่กาย อยู่สักพักหลุดไปอีกเราเห็นเกิด ละนันทิ กลับมาที่กายเราเห็นดับ โยมจะเห็นเกิดดับเกิดดับของนามธรรมอยู่เรื่อยๆใช่ไหม อ่า โยมก็จะรู้ว่านามธรรมทั้งหลาย มีการเกิดขึ้นและมีการดับไปเป็นธรรมดา การรู้การเห็นตรงนี้เป็นปัญญาเรียกว่าวิปัสสนา เข้าใจไหมอืม เนี่ย โยมก็จะเห็นนามธรรมเกิดดับ และนามธรรมก็ยังมีตัววิญญาณเองที่เปลี่ยนแปลงไปรับรู้ใช่ไหม พระพุทธเจ้า คงจะเห็นว่าเราอาจจะเห็นยากเลยบอกเอาไว้ว่า ขณะที่วิญญาณมีการมาการไปจะมีตายและมีเกิด นั่นคือขณะที่จิตโยมเคลื่อนไปรับรู้ความคิดความนึกอะไรเนี่ย จิตหรือวิญญาณเราไม่ได้วิ่งไปนะ แต่เพราะว่าจิตของเราดับจิตดวงใหม่เกิด หรือวิญญาณของเราดับวิญญาณดวงใหม่เกิด และสัตว์คือผู้ยึดติดที่เคยยึดติดจิตดวงเนี้ย นะ พอจิตมันดับ จิตมันดับไปปุ๊บ ไม่มีอะไรเกาะ แต่ความพอใจในวิญญาณยังมีอยู่ สิ่งสิ่งหนึ่งนี้จึงเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่ นี่ช้าๆเข้าใจไหม การเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่จึงเกิดความรู้สึกว่าเคลื่อนไป ทั้งที่ไม่มีการเคลื่อนหรอก นะ และสิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้าไปยึด ในแต่วิญญาณแต่ละดวงเนี่ย สิ่งสิ่งหนึ่งเป็นธรรมชาติที่เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเป็นความคงที่ สิ่งสิ่งหนึ่งไม่ได้เคลื่อนนะ แต่จับวิญญาณที่อยู่ไกลโพ้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องเคลื่อน แปลกไหม อ่าแสดงว่า ไม่ว่าวิญญาณจะอยู่ใน ที่ใดในสังขตธรรม สิ่งสิ่งหนึ่งจับได้หมด จับได้ทันทีไม่ต้องอาศัยเวลาเลย และไม่ต้องมีการมาการไป ถ้าสิ่งสิ่งหนึ่งมีการมาการไปก็ต้องเคลื่อนจากพรหมโลกลงมาเดรัจฉาน ลงมามนุษย์ลงมาเปรตวิสัยจริงไหม แต่ไม่ต้องจับได้เลยพอจิตดวงนี้ ดับปุ๊บ จิตตรงนี้เกิดจับตรงนี้ได้เลย นั่นแสดงว่าทุกจุดเป็นองค์ความรู้หมดจริงไหม เพราะมันจับได้เลยทุกจุด ไม่ต้องอาศัยเวลา ไม่มีจิตไปเกิดในพรหมโลกโอ้อีกนานขออีกสองปีค่อยจับไม่มี ไม่มีระยะทางเลยจับปุ๊บทันทีเห็นไหม โยมเริ่มประเมินได้แล้วไหมว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย มันมันเป็นอนูเป็นองค์ความรู้เนี่ย ทุกจุดเลยทั่วไปหมดเลยของมหาสุญญตาปรมานุตตรสุญญตาสุญญตาอันเป็นอนูความว่าง ความว่างเนี่ยก็ซ้อนอยู่ในเนี้ย ไม่ได้ไปว่างที่ไหน ไม่ใช่ความว่างอยู่ตรงนู้นนิพพานอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนี้ ผู้เจ้าจึงบอกไม่ใช่การเคลื่อนไปนะถึงจะได้นิพพาน แต่ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เอง เนี่ย เป็นที่ออกของโลกเป็นที่เราบัญญัติโลกเหตุให้เกิดโลกความดับไม่เหลือของโลกและปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือของโลก นะ โลกโลโกออกตรงนี้ขันธ์ห้าเราก็ยึดตรงนี้วิญญาณก็มาครองตรงนี้กายเราก็ยึดตรงนี้ สัญญาสังขารก็เกิดเพราะตรงนี้มันเคลื่อนมาเคลื่อนไปอย่างนี้ ต้องศึกษาตรงนี้ นะหลุดพ้นก็หลุดพ้นตรงนี้ พอเราอาศัย การที่จิตตั้งอยู่กับกายได้ แล้วตัวที่ต้องเห็น ที่ละเอียดที่สุดคือวิญญาณ ที่เราไม่เคยปล่อยมัน นะ ดังนั้นเมื่อเราเห็นวิญญาณแปลเปลี่ยนและผู้เจ้าเสริมให้เราหน่อยว่า ขณะที่มีการแปลเปลี่ยนคือสิ่งหนึ่งจะดับสิ่งหนึ่งจะเกิด ก็แสดงว่าวิญญาณนั้นเกิดและดับ เมื่อวิญญาณเกิดดับ เกิดดับเกิดดับ ผ้าผืนนี้เกิดพังเกิดพัง แสดงว่าความเป็นผ้าเนี่ยมีชั่วคราวถูกต้องไหม มีชั่วคราว สิ่งธรรมชาติที่มันมีชั่วคราวเนี่ย คือตัวเนื้อผ้าเนี่ยมันมีการเกิดขึ้นและมีการแตกสลายไป ผู้ที่เห็นการเกิดขึ้นและการแตกสลายไปของสิ่งสิ่งนั้นจะเกิดปัญญาว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นอนัตตา คือตัวตนมันไม่ได้มีถาวรมีชั่วคราว ดังนั้นผ้าผืนเนี้ยนะมันเป็นอนัตตาแต่ความเป็นอนัตตาไม่ใช่ว่าเป็นอยู่ในเนื้อผ้านี้ ในเนื้อผ้าเนี้ยมันมีแค่เสื่อมแล้วก็ดับ นะ อ่ามีแค่เกิดเสื่อมดับ พุทธเจ้าจึงเรียกว่ากฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเสื่อมไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดี นะ ไม่ได้พูดไปถึงอนัตตามันอยู่ในเนื้อผ้านี้ แต่อนัตตาเนี่ย มันเกิดจากปัญญาของผู้ที่เห็นเกิดและดับ ว่าอ๋อตัวตนของไอ้สิ่งที่เกิดดับเนี่ยมันมีชั่วคราว เข้าใจอนัตตาลึกขึ้นไหม นี่เข้าใจไหม นี่แหละอย่างนี้ ดังนั้นอนัตตาเนี่ย ในบางพระสูตรโยมจะเห็นว่าไม่ได้พูดต่อจากอนิจจังและทุกขังจะพูดแยกมานะจะพูดแยกมาแต่เวลาผู้เจ้าพูดเชื่อมกันพูดอนัตตาเชื่อมกับทุกขังอะไรเนี่ยต้องให้เข้าใจโดยนัยยะอย่างนี้ นะ จากนั้นแล้ว นะพระพุทธเจ้าเนี่ย บอกเมื่อเราเห็นอนัตตา ว่าธรรมชาติเนี่ยมันมีตัวตนชั่วคราวพอไปเกาะใหม่มันก็หายไปอีกมีตัวตนชั่วคราวอีก ไปเกาะใหม่มันก็หายไปอีกละลายไปอีกมีตัวตนชั่วคราวอีก นะ เรายึดทีไรก็เห็นอนัตตายึดทีไรก็เห็นอนัตตา นะ จะเกิดปัญญาอะไรขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา คือเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา